สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมากับช่อง Channel ของ DanneyyC อีกครั้งนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะกลับมาในโหมดของการรีวิวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ากันอีกแล้วนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์จากแบรนด์นี้เนี่ยใครหลายๆคนนะครับก็ใฝ่ฝันว่าในชีวิตนี้อยากจะได้ลองโดยในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผลิตภัณฑ์ของ La Mer ครบเซตตรงนี้เลยนะครับซึ่งจะมีตัวอะไรบ้างแล้วก็ตัวไหนที่ท่านผู้ชมสนใจอยู่บ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำให้ท่านผู้ชมตัดสินใจได้ในการซื้อนะครับก็จะมีตัวไหนบ้างนะที่เป็น favorite ของใครหลายๆคนแล้วก็เป็น favorite ของยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็สาย skincare ต่างๆนะครับเราจะมาดูกันว่าเนื้อของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงนะครับกลิ่นแล้วก็ราคาซึ่งรู้สึกว่าราคาเนี่ยน่าจะเป็นที่สนใจของท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับโดยก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงใครเป็นคนค้นพบเนาะก็คือดร.แม็กฮูเบอร์นั่นเองนะครับโดยดร.แม็กฮูเบอร์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับที่ทำงานเกี่ยวกับสวยอวกาศอะไรนะครับแต่มีวันหนึ่งเนี่ยดร.แม็กฮูเบอร์นะครับได้รับอุบัติเหตุในห้องทดลองนะครับทำให้ผิวเขาเนี่ยถูกทำลายนะครับเขาก็ได้ใช้เวลานะครับคิดค้นผลิตภัณฑ์นะครับสิ่งที่จะมาช่วยเยียวยาผิวเขานะครับรักษาผิวเขาให้กลับมาในสภาพที่ดีนะครับคือเขาเนี่ยใช้เวลาค้นหาเนี่ย12 ปีนะครับเกือบ 6,000 การทดลองจนได้ออกมาเป็นตัวสารสกัดของ Miracle Broth ที่เป็นปัจจัยหลักนะครับแล้วก็เป็นสารสกัดที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นจุดเด่นของ La Mer นะครับซึ่งทุกตัวตรงนี้นะบอกเลยว่ามี Miracle Broth ทั้งหมดนะครับโดยตัว Miracle Broth นะครับถูกค้นพบจากการหมักของสาหร่าย sea kelp ได้มาจากทะเลที่เกาะแวนคูเวอร์นะครับโดยวิธีการที่เขาทำเนี่ยพอหลังจากตัดสาหร่าย sea kelp ตัวนี้มาแล้วนะครับเขาจะต้องส่งไปให้แลบเนี่ยไปสกัดภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะครับเนี่ยเราจะเห็นได้จากสิ่งที่เขาทำนะครับแอบรู้สึกว่านั่นแหละมันเป็นตัวที่ทำให้ราคาของพวกนี้มันแพงนะครับเพราะว่าสารสกัดแล้วก็ความมีเอกลักษณ์วิธีขั้นตอนในการผลิตของเขานะครับซึ่งมันรู้สึกว่ามันได้คุณภาพแล้วมันก็ดีมากๆโดยเฉพาะตัวของ La Mer เนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของเขามากๆในขั้นตอนในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดของแต่ละตัวมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เราจะบอกไว้ว่าเราจะมีเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะว่าหลังจากใช้ 1 อาทิตย์ หลังจากวันนี้ที่เรารีวิวเนี่ยแล้วหลังจากใช้อีก 1 อาทิตย์เนี่ยผลที่เราได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเนาะว่ามันจะคุ้มค่ากับราคาไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มขั้นตอนบำรุงผิวโดยผลิตภัณฑ์ของ La Mer กันเลยดีกว่านะครับโดยขั้นแรกเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ทำความสะอาดนั่นก็คือ The Cleansing Gel นั่นเองนะครับโดยปริมาณที่เขาให้มาในปริมาณอยู่ที่ 200 mL นะครับอยู่ที่ 4,100 บาทเนาะโดยกลิ่นเนี่ย จะมีความหอมแบบเขาเรียกอะไรอะให้ความรู้สึกของตัวเองว่าเหมือนสมุนไพรอะ มันมีความหอมเหมือนสมุนไพร โดยเนื้อเจลเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเจลใสสีเขียวๆนะครับ ที่การใช้นี่ก็ง่ายมากก็คือเหมือนเจลทำความสะอาดหน้าทั่วไปเลยก็คือบีบบนฝ่ามือนะครับถูบริเวณฝ่ามือที่หมาดนะครับ ก็ใช้ทั่วใบหน้าเนาะ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยใช้ตัวนี้คู่กับโฟริโอนะครับ เวลาเราใช้เนี่ยจะไม่ได้มีฟองเยอะมาก หลังจากเราใช้ตัวนี้เสร็จนะครับเขาก็ยังจะทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนใบหน้าอยู่เนาะ แล้วเรามาเริ่มกันตัวบำรุงขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ หลังจากที่เราใช้ The Cleansing Gel เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาใช้ The Tonic นั่นเองนะครับ โดยปริมาณที่เขาให้มาเนี่ยก็เท่ากับตัว The Cleansing Gel เลยนะครับ ก็คือ 200 ml นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาในราคาเท่ากันเลยกับ The Cleansing Gel นะครับ ก็คือ 4,100 นั่นเอง โดยวิธีการใช้นะครับเราก็แค่หยอดเขาลงบนสำลีเนาะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดู แต่ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์น้ำนะครับ ก็คือเป็นโทนเนอร์นั่นแหละ โทนเนอร์น้ำมีความใส วิธีการใช้เราก็คือหยอดลงบนสำลีเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็ป้ายลงไปบนผิวเลยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่ามันปรับสภาพผิวนะครับ ช่วยให้ผิวดูสดชื่น สมดุลสะอาดนะครับ กระจ่างใส แต่ทีนี้เนี่ยถ้าใครหลาย ๆ คนได้ติดตามหลาย ๆ เพจหรือหลาย ๆ บล็อกเกอร์นะครับ จะมีคนบ่นเสมอได้คะแนนน้อยเสมอนะครับ ชอบพูดกันว่าไม่เห็นผลอะไรเลย แต่อยากจะบอกว่าตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเห็นผลนะ ความที่เขามีโมเลกุลอะไรสักอย่างที่เป็นประจุบวกไฟฟ้าหรือประจุไฟฟ้าอะไรเนี่ยครับ รู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้วอ่ะมันทำให้สำลีเนี่ยมันไม่มีแรงเสียดทานนะครับ เพราะเวลาใช้ตัวอื่นๆนะสำลีอ่ะเขาจะเป็นขลุยแล้วก็ติดที่หน้าแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานั้นเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะทิ้งความชุ่มชื้นไว้ได้ดีเลยล่ะ ส่วนกลิ่นเขาเนี่ยก็หอมนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาเลยว่าตัวนี้ไม่ใส่แอลกอฮอล์นะครับ ใครที่แพ้แอลกอฮอล์เนาะก็ไม่มีปัญหากับตัวนี้เลยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการที่เราหน้ามันหรือหน้าผิวผสมเนี่ยเราใช้โทนเนอร์หรืออะไรที่ผสมแอลกอฮอล์เพื่อทำให้หน้าเราเนี่ยหยุดการผลิตลดความมันเนี่ยสำหรับบางคนมันอาจจะ work แต่ว่าบางคนเนี่ยมันทำให้ต่อมไขมันของเราเนี่ยผลิตไขมันเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งทำให้มีปัญหานะครับ ก็คืออาจจะมีสิวหรืออะไรเงี้ยตามขึ้นมาได้เนาะก็สำหรับคนผิวแห้งเนี่ยแอลกอฮอล์กับผิวแห้งก็ไม่คู่กันอยู่แล้ว แล้วก็จะบอกว่าทุกตัวของ La Mer นะครับ มีส่วนผสมของ Miracle Broth ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปที่เราจะมาลงกันนะครับ ก็คือหลังจากทาโทนเนอร์เนาะเราก็จะลงความชุ่มชื้นด้วย The Treatment Lotion นะครับ อันนี้เป็นโลชั่นสูตรน้ำนะครับ โดยเขามีทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีไซส์ 100 ml 150 ml นะครับ แล้วก็เป็น 200 ml เนาะ โดย 100 ml เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 3,600 นะครับ แล้วก็ 150 ml จะมีราคาอยู่ที่ 5,400 และ 200 ml อยู่ที่ 6,300 นั่นเองนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเราจะบอกเลยว่าเขาเป็น favorite ของใครหลาย ๆ คนมากเลยนะ หลาย ๆ ยูทูบเบอร์หลาย ๆ สาวๆ หลาย ๆ หนุ่ม ๆ ใครที่ใช้เนี่ยจะรู้ว่าเขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากเลยนะครับ และเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวเด่นของแบรนด์ La Mer เลยนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้นี่เขาเคลมว่ามันเป็นโลชั่นสูตรน้ำนะครับ มอบความชุ่มชื้นเตรียมผิวในการบำรุงนะครับขั้นต่อไปนั่นเองเนาะ โดยเนื้อเจลเนี่ยจะมีความใสและเหลว แต่ว่าไม่ได้เหลวขั้นเป็นน้ำเหลวเลยเนาะ จะยังมีความหนืดๆของตัวผิวผลิตภัณฑ์อยู่นะครับ การที่เราใช้เนี่ยปกติผมใช้ลงเป็นฝ่ามือเนาะ แต่ส่วนใครที่ไม่อยากให้มันโดนมือก็สามารถใช้กับสำลีได้นะ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าใช้กับมือจะสะดวกกับเราอ่ะง่ายๆ วิธีการใช้ก็คือเราก็หยดลงไป 4 หยดเนาะ 4 หยดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ warm ระวังผิวผลิตภัณฑ์นะครับ นิดนึงแล้วเราก็แปะลงไปบนหน้าเลย นี่ ปกติผมก็แปะตาด้วยนะ โดยตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสาวๆที่ใครเคยได้ใช้นะครับ ก็จะมีความรู้สึกเหมือนกันหมดว่ามันทิ้งความชุ่มชื้นนะครับ มันทำให้ผิวชุ่มชื้นได้ดีครับ แล้วก็มีความผิวดีรูขุมขนเล็กลง ถ้าใครอยากทดลองนะครับ ก็ลองไปหาตัวที่มันเป็น 15 ml ดูก่อนเนาะหรือ 30 ml นี่แหละก็ลองใช้ดูนะครับ มันดีจริงเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเสร็จจาก The Treatment Lotion แล้วใช่ไหมเราก็จะมาต่อกันที่บำรุงใต้ตานะครับ โดยตัวนี้เนี่ยบอกว่าเป็น favorite ของผมเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ใช้ครีมทาใต้ตามาเนี่ยไม่เคยรู้สึกว่าตัวไหนให้ความชุ่มชื้นได้เท่ากับตัวนี้มาก่อนเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเพิ่งออกสูตรใหม่ด้วยนะอะตัวอะไรเดี๋ยวเรามาให้ดูกันเลยก็คือ The Eye Concentrate นั่นเองนะครับโดยไซส์ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น 15 ml เนาะ โดยตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 9,300 บาทนะครับบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ favorite มาก เพราะใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวรอบดวงตาเนี่ยมันชุ่มชื้น ลดรอยคล้ำได้ดีเลยนะครับ โดยสูตรตัวนี้ที่เขาเคลมไว้นะครับมันก็คือการที่เขาจะบำรุงรอบดวงตา ลดเลือนริ้วรอย หมองคล้ำนะครับ เผยผิวที่ดูกระจ่างใสสุขภาพดีนั่นเอง โดยในกล่องเขานะครับก็จะมีตัว applicator เนาะเดี๋ยวเราให้ดู เป็นตัว applicator นะครับ ซึ่งหัวมันเนี่ยจะมีความเย็นมาก ซึ่งเวลาเราใช้นะครับ แล้วก็แต้มลงไปที่เนื้อครีม แล้วก็แปะที่ลูกตานะครับ 3 จุด โดยตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีความข้นนะครับ เป็นความครีมครีมเนาะ พอหลังจากเราแปะตึ๊บตึ๊บปึ๊บเนี่ย ให้เราปาดออกนะครับ ปาดออก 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 แล้วความเย็นของลูกตุ้มเหล็กอันเนี้ยมันจะทำให้ลดความช้ำของใต้ตาเรานะครับ แล้วเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สดชื่น ปกติเราเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยบ่อยมากนะครับ หลังจากเริ่มใช้ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความแห้งของบริเวณรอบดวงตาเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ถ้าใครอยากลอง La Mer เนาะตัวนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ ขอแนะนำเลย ซึ่งคุณอาจจะหลงรักเหมือนผมก็ได้ โดยรู้สึกว่าการที่เขามี applicator นะครับมันทำให้สะดวกกับการทาลูกตาเรามาก ลูกตาวะไม่ใช่ผิวรอบดวงตาเรามาก เพราะว่าเราไม่ต้องใช้นิ้วนะครับ แล้วก็ไม่กดแรงลงรอบบริเวณดวงตามากนะครับแล้วก็จะบอกว่า The Eye Concentrate นะครับ ในส่วนผสมที่เขาบอกเนี่ยเขามีส่วนผสมเข้มข้นถึง 3 เท่านะครับ ซึ่งมี Antioxidant เนาะซึ่งจะทำให้ต่อต้านสารอนุมูลอิสระนั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ผิวเราเนี่ยไม่หย่อนคล้อยก่อนวัยนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเขาก็เพิ่งออกสูตรใหม่ด้วยนะครับ ก็ลองหากันดูได้เนาะแล้วก็จะรู้สึกว่าหลังจากเราทาตรงนี้ไปแล้วนะครับ มันจะซึมเข้าผิวไปเลยนะครับหลังจากที่เราทา The Treatment Lotion แล้วแห้งไปแล้วนะครับ เราก็จะมาบำรุง โอ้บำรุงว่ะเราก็จะมาบำรุงนะครับขั้นต่อไปเลยนะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามีความเข้มข้นสูงมากนะครับนั่นก็คือ The Revitalizing Hydrating Serum นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมาในปริมาณที่ 30 ml ในราคา 8,800 บาทนะครับโดยที่ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ากลิ่นนะครับฉุนมากมันเป็นหอมแต่มันหอมแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นหอมแบบค่อนข้างมีอายุนิดนึงแล้วเรารู้สึกว่าตัวนี้มันเข้มข้นมากจริงๆเราจากกลิ่นเนี่ยเราบอกได้เลยว่ามันเข้มข้นมากนะครับโดยตัวเนื้อเจลนะครับก็จะมีความเหลวนะครับแต่ว่าไม่ได้เหลวเป็นน้ำไปเลยนะครับก็ยังมีความหนืดๆอยู่เนาะนี่ ยังมีความหนืดๆอยู่บ้างปกติที่ผมใช้ก็คือผมก็ทาลงไปนะครับ4จุดเลยนั่นเองนะครับ50อ่ะมีจมูกด้วย5สำหรับใครที่หน้าเล็กเนาะอาจจะใช้แค่ปั๊มเดียวนะครับโดยส่วนตัวแล้วตอนทาเนี่ยจะไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะครับแต่ว่าจะมีความรู้สึกว่ามันมีความลื่นผิวนะคะโดยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเซรั่มที่ถูกที่สุดของตัว La Mer แล้วนะครับตัวอื่นก็หมื่น up ทั้งนั้นเลยตัวนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เขาจะพูดถึงกันมากก็คืออีตัวเจ้า Concentrate Serum แม้ที่เป็นแบบขวดมันจะเป็นแบบสวยๆหน่อยอ่ะมันมีความแปลกๆแล้วก็จะมีแบบตัวไม้อะครับฝามันเป็นตัวไม้แล้วก็มาป้ายที่ผิวเนาะแต่ตัวนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีซิลิโคนนะครับใครที่แบบว่ามีการแพ้ซิลิโคนหรือว่าผิวมันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแพ้ได้เนาะมันอาจจะไปอุดตันรูขุมขนได้นั่นเองนะครับซึ่งจะบอกว่ามันก็ให้ความชุ่มชื้นของผิวได้เช่นกันนะครับจะบอกว่าตัวเนี้ยพอเราบีบใช่ไหมมันมีเนื้อไม่ได้เหลวมากมันมีความเข้มข้นนะครับทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นจากภายในสู่ภายนอกเลยนะครับแล้วหลังจากเราลง The Revitalizing Hydrating Serum เสร็จนะครับเราก็จะมาเริ่มกับตัวเอกตัวนี้เลยของค่าย La Mer นะครับตัวนี้เลยที่เขามีชื่อเสียงนะครับโดยตัวแรกที่ผมใช้นะครับกับแบรนด์ La Mer ก็คือตัวนี้เลยนะครับ Creme De La Mer นั่นเองนะครับโดยที่ผมเนี่ยทดลองใช้ตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรกของแบรนด์ La Mer นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ผลจริงในเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยผมเนี่ยเดินทางโดยเครื่องบินใช่ไหมครับ13 ชั่วโมงแต่พอเรา land ถึงแล้วเนี่ยผิวมันยังมีความชุ่มชื้นแล้วมันก็ไม่มีความแห้งมันยังมีความเปล่งปลั่งไม่ทิ้งริ้วรอยอะไรเลยตัวนี้มันดีมากจริงๆสำหรับเรื่องความชุ่มชื้นนะครับดีมากๆแต่กับประเทศไทยเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าหน้าร้อนอาจจะทำให้หน้าเราเยิ้มได้นะครับเพราะว่ามันมีความเข้มข้นมากนะครับโดยเราจะดูได้จากเนื้อผลิตภัณฑ์เนาะมันจะมีความข้นและหนานะครับโดยในกล่องผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะได้ไม้ตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นไม้ไว้ตักตัวเนื้อครีมนั่นเองนะครับโดยมีทั้งหมดนะครับ4ขนาดด้วยการเริ่มต้นที่ 15 ml นะครับ 3,800 30 ml นะครับ 7,500 แล้วก็ 60 ml อยู่ที่ 13,700 นะครับส่วนตัว 100 ml เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าที่เคาน์เตอร์มีขายไหมนะแต่ว่าบนเว็บไซต์เนี่ยมันไม่มีเนาะส่วนตัวผมเนี่ยซื้อตัว 100 ml นะครับจะบอกว่าด้วยความที่ตัวนี้เราลองใช้แล้วเรารู้สึกว่า work มากแต่ด้วยความที่มันแอบยากสำหรับเรานิดนึงเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลามา warm เนื้อผลิตภัณฑ์นะครับด้วยความที่มันเข้มข้นมากเนาะเราก็จะต้อง warm เนี่ยจนตัวเนื้อครีมบนฝ่ามือเราเนี่ยเป็นความใสนะครับเราถึงเอามากดที่หน้าเนาะแต่ด้วยความที่บางทีมันรู้สึกว่าเราต้องเร่งรีบนะครับเราก็เลยลองซื้อตัวใหม่มาเป็นตัว soft cream นะครับก็คือตัวนี้นะครับ The Moisturizing Soft Cream นั่นเองโดยตัวนี้เนี่ยไซส์อยู่ที่ 100 ml นะครับโดยตัวนี้ผมซื้อตอนวันเกิดโดยผมใช้บัตรสมาชิกของ King Power นะครับโดยที่วันเกิดเนี่ยเขาลดให้ 30% นะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับไม่ใช่ 30% จากราคาทั้งหมดนะเป็น 30% จากตัวที่แพงที่สุดที่เราซื้อนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยผมซื้อตัวนี้แล้วก็ใช้สิทธิ์ 30% ลดนะครับก็ลดไปประมาณ 3,000-4,000 นี่แหละแต่ว่าเขาไม่ได้ให้คืนเป็นเงินสดนะครับคือเป็น cash เข้ากลับไปในบัตรสมาชิกของ King Power นะครับซึ่งให้เราไปในช็อปต่อนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับที่ค่อนข้าง soft ลงกว่าตัว Creme De La Mer ตัวนี้นะครับมีความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์เนี่ยเท่าเดิมแต่ว่าเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับจะไม่ได้หนาปึกเหมือนตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาในการ warm แค่แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเราให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับโดยที่เนื้อผลิตภัณฑ์เขานะครับตัวนี้เนี่ยมันง่ายต่อการใช้เพราะว่ามัน warm นิดเดียวเท่านั้นนะครับ warm นิดเดียวนิดเดียวเนี่ยก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็ป้ายลงไปเลยนะครับอย่าเรียกว่าป้ายเรียกว่าทาก็คือวิธีใช้วิธีการกดนะครับใช้วิธีการกด ส่วนตัวกลิ่นของผลิตภัณฑ์นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เนี่ยเราได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกนึกถึงแป้งเด็กอะครับโดยเราก็จะใช้เวลากดนิดนึงเนาะให้มันซึมซาบกับผิวแต่บอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าทำไมเขาถึงได้เป็นตัวเอกและเป็นตัว favorite ของใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยเขาสามารถทำได้ดีจริงๆนะโดยปกติแล้วอะผมจะบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์น่ะเขาเรียกว่าอะไรอะความชุ่มชื้นอะมันมีความชุ่มชื้นเยอะมากซึ่งปกติอะกดทั่วหน้าแล้วอะตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ก็ยังจะอยู่ที่บนมืออยู่ด้วยนะจริงๆนะเนี่ยเรากดเท่าไหร่เนี่ยเรายังรู้สึกว่ามีความลื่นๆบนมืออยู่เลยนะเพราะว่าความชุ่มชื้นมันเยอะมากนะปกติแล้วเนี่ยพอผมทาอย่างเงี้ยเสร็จใช่ไหมผมก็จะเอาเนี่ยมาทาบนมือเราอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วจะบอกว่าเวลาเราทาเนี่ยผมจะเน้นช่วงเนี่ยตรงจมูกเล็บแล้วเชื่อไหมว่าจมูกเล็บอะบริเวณนี้เรามันชุ่มชื้นมันก็จะไม่ทิ้งแบบความแห้งนั่นแหละมันก็จะมีความชุ่มชื้นเหมือนหน้าเรานั่นเองนะครับหลังจากเราบำรุงผิวพรรณเสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงตัวที่ช่วยเราปกป้องผิวนะครับไม่ให้แสงแดดทำลายผิวเรามากไปกว่าเดิมนั้นนะครับนั่นก็คือ The SPF 50 UV Protective Fluid PA บวกบวกบวกนะครับโดยตัวนี้นี่ให้มาที่ 50 ml นะครับโดยราคาตัวนี้นี่อยู่ที่ 4,600 บาทนะครับโดยตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีความสีขาวแบบขาวบริสุทธิ์เหมือนน้ำนมเลยนะแต่ว่า ตัวเนี้ยจะบอกว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนหน้ามันนะครับเพราะรู้สึกว่าใช้แล้วมันจะทำให้หน้าเรามีความมันมากขึ้นแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะมีความเป็นผิวผสมนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังโอเคกับผิวผมอยู่นะครับโดยตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีความข้นนะครับโดยจะหนืดกว่าตัวเซรั่มด้วยนะครับโดยวิธีการใช้เนี่ยผมก็จะใช้อย่างนี้นะครับป้ายลงไปบนหน้าเนาะลืมบอกว่าสิ่งที่สำคัญในการบำรุงผิวที่สุดนะครับก็คือตัวกันแดดนั่นเองเนาะเพราะต่อให้เราทาผลิตภัณฑ์นะครับเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ว่าเราไม่ทาครีมกันแดดปกป้องผิวสุดท้ายผิวเราก็จะเกิดริ้วรอยก่อนที่มันควรจะเป็นเนาะเพราะมันถูกทำลายจากแสงแดดนะครับตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าถ้าใครไม่อยากบำรุงผิวนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยก่อนจะออกจากบ้านหรือบางทีอยู่ในบ้านถ้ามันมีแสงมีไฟนะครับก็จะย้ำเสมอว่าทาครีมกันแดดไว้นะครับตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามีความรู้สึกดีมากกว่าครีมกันแดดตัวอื่นเพราะรู้สึกว่ามันได้บำรุงด้วยมันไม่ใช่ว่ารอทาแค่เพื่อคุณสมบัติในการป้องกันแดดอย่างเดียวแต่รู้สึกว่ามันมีการบำรุงผิวด้วยนะครับมันให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะแต่ถ้าคนที่หน้าผิวมันมากๆเนี่ยหรือว่าที่อยู่อากาศร้อนนะครับอาจจะทำให้หน้าเยิ้มได้เนาะมันไม่ใช่กลิ่นแบบว่าครีมกันแดดทั่วไปที่มันจะเป็นกลิ่นครีมกันแดดเนาะแต่ว่ามันจะมีความ หอมของ Miracle Broth นั่นเองนะจ๊ะเนี่ยหลังจากทามาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างของผิวได้เลยเดี๋ยวเรามาดูต้นคลิปนะครับต้นคลิปนะครับผิวจะมีความแห้งนะครับแต่หลังจากบำรุงทั้งหมดนะครับแล้วมาถึงขั้นตอนการปกป้องผิวด้วยครีมกันแดดนะครับจะดูว่าหน้ามันมีความแบบชุ่มชื้นความฉ่ำวาวแล้วก็ดูสดใสเนาะดูดิ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าใช่ แล้วเราก็บำรุงกันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปกป้องด้วยครีมกันแดดเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นตัวเสริมเข้ามานะครับหลังจากขั้นตอนการดูแลทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ The Mist 100 ml ในราคา 3,300 บาท โดยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีรูปแบบของโมเลกุลของน้ำนะครับขนาดเล็กที่มีประจุไฟฟ้าล้อมรอบนะครับเป็นเอกสิทธิ์เนี่ยเฉพาะของ La Mer เลยซึ่งทำให้ผิวเนี่ยสดชื่นทันทีหลังฉีดลงบนใบหน้านะครับโดยจะบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยข้อเสียของเขาคือด้วยความที่เวลาฉีดเนี่ยเขามีความควบแน่นมากนะครับแล้วมันพุ่งออกมาแบบอย่างนี้เลยนะซึ่งถ้าเราฉีดใกล้มากมันจะเปียกอยู่แค่แล้วมันจะแบบแฉะเลยนะพูดตามตรงเราจะต้องทิ้งระยะในการฉีดไว้สักนิดนึงนะครับเพื่อให้มันฟุ้งกระจายทั่วใบหน้านะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าข้อดีนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนสเปรย์ฉีดหน้าทั่วๆไปก็คือมันรู้สึกว่ามันทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนใบหน้าด้วยนะครับคือพอเราแปะแปะแปะมันจะมีความรู้สึกว่ามันมาเพราะรู้สึกว่ามันทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนใบหน้านะครับส่วนมันมีตัวลูกเหล็กเนี่ยเราจะเห็นไหมมันจะมีลูกเหล็กเนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยให้ Miracle Board หรือสารอะไรของเขาอะครับมันยังมีประสิทธิภาพและคุณภาพอยู่นะครับโดยเขาแนะนำให้เราแช่ตู้เย็นได้ด้วยนะครับเวลาฉีดมันจะได้เย็นสดชื่นเนาะเดี๋ยวเรามาฉีดให้ดูเลยเนี่ยมันต้องทิ้งระยะไกลแบบนี้ ฉีดโดนไหมไม่โดนจ้ะ โดยกลิ่นเนี่ยไม่รู้ผิดหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนกุหลาบเบาๆเนาะแต่ปกติแล้วเนี่ยหลังจากผมฉีดนะครับผมก็จะมาแบบบนใบหน้านะครับอย่างเงี้ยเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันทิ้งความชุ่มชื้นไว้บนใบหน้าด้วยนะรู้สึกหน้าได้รับการบำรุงแบบอย่างดีอันนี้ก็เป็นตัวเสริมนะครับส่วนตัวเสริมอีก2ตัวที่เราจะให้ดูนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาตอนคืนหรือว่าอาทิตย์ละ2ครั้งนะครับผมจะมาร์กหน้านะครับด้วยตัวนี้เลย The Intensive Revitalizing Mask นะครับโดยตัวนี้เนี่ยให้มาที่ 75 ml นะครับอยู่ที่ 7,100 บาทนะครับโดยตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจาก Elastic Sea Kelp นะครับช่วยให้ผิวเรากระจ่างใส บำรุงเป็นพิเศษขึ้นไปอีกนะครับโดยตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมใช้นะตื่นขึ้นมานะหน้ามันจะดูอิ่มฟูแล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้าเรากระจ่างใสขึ้นนะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าตอนเราทาเนี่ยจะมีความรู้สึกความเหนียวอ่ะมันจะเป็นมันๆเหนียวๆหน่อยนะครับแต่เชื่อไหมพอมันแห้งปุ๊บแบบมันกลายเป็นแป้งๆอ่ะหน้าเราจะไม่มันเลยนะแล้วมันก็จะรู้สึกว่าชุ่มชื้นนะครับโดยเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีความข้นอยู่นะครับแล้วก็มีสีขาวแต่ตัวนี้เนี่ยให้ใช้ก่อนที่จะลงมอยส์เจอไรเซอร์นะครับอาจจะลง8นาทีแล้วก็เช็ดออกแต่ปกติเนี่ยผมจะใช้แล้วผมก็จะนวดให้มันซึมเข้าไปเลยกับหน้านะครับโดยเขาบอกว่าเพียง8นาทีเดียวมันเห็นผลเลยนะหลังจากที่เราดูแลใบหน้าครบแล้วนะครับเรามาดูเรื่องริมฝีปากกันบ้างเพราะบางทีเนี่ยคนหลายคนนะครับดูแลผิวหน้านะแต่ลืมมองไปว่าปากเราเนี่ยแห้งแตกมากเลยนะครับโดยวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำนะครับตัวหนึ่งที่เป็น favorite ของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็มีการรีวิวเนี่ยเราจะเห็นผ่านตาผ่านหลายๆสื่อบ้างนะครับซึ่งก็คือตัวนี้เลย The Lip Balm นั่นเองนะครับโดยตัวนี้นี่มาให้อยู่9กรัมนะครับ 2,950 บาทโดยเนื้อปาล์มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะบอกว่า beauty blogger หลายๆคนเนี่ยชอบและแนะนำตัวนี้มากนะครับเพราะรู้สึกว่ามันดีเนาะและรสชาติเนี่ยมันดีมากรสชาติมันหวานมากเนี่ยแล้วก็ทาไปเลยก็วนๆนะครับปกติเนี่ยผมทาบ่อยมากเพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่เพราะว่ามันทำให้ปากแบบชุ่มชื้นในแป๊บเดียวนะแต่เพราะว่าเราอ่ะกินลิปมันด้วยพอเราทาใช่ไหมเราก็ชิมมันไปด้วยเพราะว่าความหวานของลิปอ่ะเพราะส่วนตัวเนี่ยผมจะบอกเลยว่าปกตินะครับผมเป็นคนที่แพ้ลิปมันลิปอะไรต่างๆเงี้ยบ่อยมากเวลาใช้ที่ไรอ่ะปากมันจะชุ่มชื้นแป๊บนึงแล้วมันก็จะเริ่มแห้งพอหลังจากแห้งปุ๊บนะครับมันก็จะลอกแล้วก็แตกใช่ไหมมันดูสภาพมันไม่ดีมากเลยแล้วมันก็จะเริ่มเห่อแบบลามเป็นอย่างเงี้ยแพ้ลิปบ่อยมากแต่พอมาใช้ตัวนี้รู้สึกว่าผิวปากของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็มีความแข็งแรงของผิวมากขึ้นนะครับจนกลับไปใช้ลิปตัวอื่นได้เลยนะครับและนี่นะครับก็คือการบำรุงขั้นตอนต่างๆนะครับของผลิตภัณฑ์ La Mer ที่ผมรู้สึกว่าถ้าใครอยากจะลองครบเซตนะครับก็เป็นตัวที่ผมแนะนำตรงนี้นะครับก็คือทั้งหมดครบเซตเลยเนาะโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมชอบผลิตภัณฑ์ La Mer นะครับหลังจากใช้มาได้1อาทิตย์เนาะเพราะมีความรู้สึกว่าเขาทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะทำให้เกิดริ้วรอยได้น้อยลงนะครับถ้าใครยังจำราคาไม่ได้นะครับหรือว่าราคารวมทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ไว้ใต้ description นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อีก1อาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่าผิวพรรณเราจะดีขึ้นไหมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไป insert ภาพของวันนี้กับภาพของอีก1อาทิตย์หน้ากันเลยนะครับแล้วเรามาดูกันว่ามันจะดีแค่ไหนเนาะก็เราไปดูกันเลยจ้ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ La Mer นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนนะครับหรือว่ามีตัวไหนที่ใช้มีประสบการณ์การใช้หรือว่าสนใจมีอะไรอยากถามนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ช่วยให้เพื่อนตัดสินใจในการเริ่มต้นเลือกนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ La Mer นั่นเองนะครับก็ยังไงถ้าเพื่อนท่านใดนะครับที่สนใจและท่านผู้ชมรู้จักนะครับก็ลองแชร์คลิปนี้ไปให้ดูได้นะครับเผื่อจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยให้เขาในการตัดสินใจนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆแล้วก็ขอบคุณแบรนด์ผลิตภัณฑ์จาก La Mer นะครับที่ช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูดีห่างไกลจากริ้วรอยนะครับก็ยังไงวันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยครั้งหน้าเราจะรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวไหนอีกหรือพาเที่ยวที่ไหนอีกยังไงก็ติดตามช่อง DanneyyC ได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใสอีกวันหนึ่งของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีมากครับ ขอบคุณครับ